เพื่อนๆหลายๆท่านถามว่าโหมาตึกอาจารย์โทนจอดรถตรงไหนนะครับคือตอนนี้ที่ตึกเนี่ยต้องบอกก่อนว่าพื้นที่ในการจอดรถมันค่อนข้างไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับตอนนี้ผมก็ก่อนถึงตึกผมเนี่ยคุณจะเห็นป้ายกฤษดาลากูลตรงนี้นะครับคุณอยู่เลนในนะถ้ามาจากนครอินทร์เนี่ยนะครับตรงโค้งเนี่ยคุณจะเห็นป้ายกฤษดาลากูลตรงเนี้ยผมกำลังทำ car care แล้วก็ทำพวก service รถต่างๆพวกโชว์รูม service ต่างๆนะกำลังทำอยู่มีร้านคาเฟ่มีอะไรกำลังจะทำอยู่ตอนนี้เรามีรถกอล์ฟบริการถ้าเกิดว่าคุณมาแล้วเนี่ยคุณจอดรถด้านนู้นได้เลยจอดได้ประมาณ30คันสามารถนำรถมาจอดได้เลยนะลานกว้างนี่ของเราหมดเลยนะตรงนี้จอดได้หมดเลยนะครับพอมาถึงปุ๊บเนี่ยหัวหน้าช่างเขาจะนั่งอยู่ก็บอกเขาว่าจอดรถแล้วก็จะไปที่ตึกก็เอารถกอล์ฟนี่เรามีบริการรถกอล์ฟเนาะเดี๋ยวผมจะให้เขาเคลียร์พื้นที่ตรงนี้แต่วันนี้ก็จอดได้แล้วที่โล่งเลยก็มาแล้วไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องที่จอดรถนะอีกหน่อยก็ล้างรถติดสติ๊กเกอร์ติดฟิล์มกันรอยนู่นนี่นั่นทำได้หมดเลยมาถึงแล้วบอกจะไปตึกเดี๋ยวเขาจะบอเรียกแจ้งไปที่ตึกว่าขอรถกอล์ฟรับผู้โดยสารไปที่นู่นหน่อยนะแล้วอีกหน่อยก็จะมีปักหลักรถกอล์ฟอยู่ที่นี่ไปสลับกันไปรับไปส่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ประมาณนี้ครับยังไงก็เรื่องที่จอดรถไม่ใช่ปัญหาแล้วนะครับเราก็มาจอดตรงนี้ได้เลยแต่บนถนนนี่จอดไม่ได้นะอันนี้เป็นที่ทางเข้าหมู่บ้านเขาจอดเข้าไปในที่ของเรานะครับไปในลานจอดเนาะโอเคนะโอเคครับ
อยากรู้ว่าพระท่านแท้ไหม ออกวัดอะไร ราคาเท่าไหร่ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป เพียงท่านส่งพระของท่านมาตรวจสอบ และออกบัตรรับรองพระแท้ กับทางสถาบันตรวจสอบพระเครื่อง พระบูชาและวัตถุมงคล ของบริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด โดยทีมงานตรวจสอบที่มีความชำนาญ การันตีความเป็นมาตรฐานโดยโทนบางแค มีให้เลือกทั้งแบบ Silver Card คือบัตรรับรองพระแท้แบบทั่วไป มูลค่า 500 บาท และแบบ Gold Card คือบัตรรับรองพระแท้ พร้อมประเมินราคา รับซื้อทันที มูลค่า 800 บาท แท้ไหม วัดอะไร ราคาเท่าไหร่ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป เพราะเราคือบริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด สถาบันการันตี รับรองพระเครื่อง พระบูชา และวัตถุมงคล พร้อมประเมินมูลค่า รับซื้อที่แรกที่เดียวในประเทศไทย